ว้าว ปราสาททรายกำลังจะก่อตัวขึ้นมาแล้ว ตอนนี้พะแพงก็กำลังตักดินอยู่นะคะ โอ้ มันเยี่ยมยอด มันสุดยอดมากเลยนะลูก
ใช่
ว้าว
ดูนะคะ ดู
ดู ว้าว ไหนคะ
ค่ะ
ว้าว ว้าว
มันไม่แตกแล้ว
มันไม่แตกแล้ว มันเป็นปราสาททรายจริงๆ ด้วย โอ้โห
ลูกค้า จะไม่เหยียบปราสาททรายหนูนะ
โอเค
ห้ามเหยียบนะ จะ